นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนัตุเมภันเตสังโฆ อัจฉุโปสโธปนรโส ยทิสังคัสสะปตะกันลัง สังโฆอุโปสถังกรยา ปาติโมกขังอุทิสยา กิงสังคัสสะปุพพกิจจังปาริสุทธิงอายสมันโตอโรเจธา ปาติโมกขังอุทิสิสามิ ตังสเพวสันตาสาตุกังสุโนมะมนสิกโรมา ยัสสสยาอาปติโสอาวิกรยาอสันติยาอาปติยาตุนหีภวิตพัง ตุนหีภาเวนะโคปนายสมันเตปริสุทธาติเวทิสาอามิ ยะถาโคปนะปัจเจกพุทธัสสะเวยากรณังโหติ เอวเมวังเอวรูปายะปริสายะยาวตติยังอนุสาวิตังโหติ โยปนะภิกขุยาวตติยังอนุสาวิยมาเนสระมาโน สันติงอาปติงนาวิกรยา สัมปชานมุสาวาทัสสะโหติ สัมปชานมุสาวาโทโคปนายสมันโต อันตรายิโกธัมโมวุโตภควตา ตัสมาสระมาเนนะภิกขุนาอาปันเนนะวิสุทธาเปเขนะ สันติอาปติอาวิกาตภา อาวิกตาหิสะภาสุโหตินิทานังนิธิตัง